สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ROKEEYOH SAMA นะคะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ทำในหัวข้อที่ 2 นะคะ ในเรื่องของการไต่สวนมูลฟ้องค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกัน
ค่ะเรามาดูการไต่สวนมูลฟ้องกันนะคะ การไต่สวนมูลฟ้อง เป็นขั้นตอนที่ศาลตรวจสอบความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานโจทก์ในเบื้องต้น ก่อนที่จะดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเชื่อถือได้หรือไม่ ว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิด เรามาดูวัตถุประสงค์ของการไต่สวนมูลฟ้องกันนะคะ ก็คือเพื่อ กลั่นกรองคำฟ้องของโจทก์โดยเฉพาะคดีที่มีผู้เสียหายเป็นโจทก์ยื่นฟ้องคดีเอง ยังไม่ผ่านขั้นตอนการดำเนินคดีโดยรัฐ เพื่อคุ้มครองผู้บริสุทธิ์ที่จะไม่ถูกฟ้องโดยไม่มีหลักฐานอันน่าเชื่อถือว่าได้กระทำความผิด การไต่สวนมูลฟ้องนะคะก็จะอยู่ในมาตรา 162 ของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ ฟ้องถูกต้องตามกฎหมายก็จะหมายถึงฟ้องถูกต้องตามแบบมาตรา 158 159 และ 160 ค่ะ มาดูอนุแรกกันนะคะ อนุหนึ่งนะคะก็จะเป็นคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ค่ะ กฎหมายบังคับว่าต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนเสมอ มิฉะนั้นเป็นกระบวนการพิจารณาที่ไม่ชอบ ตามฎีกาที่แขวนไว้นะคะ ก็คือฎีกา 477/2508 ค่ะ แต่ก็บังคับเฉพาะกรณีที่เริ่มต้นคดีเท่านั้น ในกรณีที่โจทก์ขอแก้ไขคำฟ้องหลังจากศาลประทับฟ้องแล้ว ศาลมีดุลพินิจที่จะไต่สวนมูลฟ้องก่อนหรือไม่ก็ได้ค่ะ ในกรณีที่พนักงานอัยการได้ฟ้องจำเลยในข้อหาอย่างเดียวกันแล้วนั้น ก็คือไม่ว่าพนักงานอัยการจะฟ้องก่อนหรือฟ้องหลังผู้เสียหาย ถ้าฟ้องในข้อหาเดียวกันศาลก็ไม่จำต้องไต่สวนมูลฟ้องคดีของผู้เสียหาย ตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้เสียหายฟ้องจำเลยข้อหาพยายามฆ่าในระหว่างนัดไต่สวนมูลฟ้องศาลยังไม่ประทับฟ้อง พนักงานอัยการฟ้องจำเลยในข้อหาเดียวกัน และศาลประทับฟ้องคดีของพนักงานอัยการไปแล้ว ดังนี้คดีที่ผู้เสียหาย ฟ้องจำเลย ศาลก็ชอบที่จะงดไต่สวนมูลฟ้องและสั่งประทับฟ้องได้ทันทีค่ะ มาข้อสังเกตนะคะ การไต่สวนมูลฟ้องใช้ในกรณีฟ้องเริ่มต้นคดีเท่านั้น ไม่รวมถึงการแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องค่ะ มาดูอนุ2กันนะคะ จะเป็นคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ค่ะ เนื่องจากในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยได้นั้นตามมาตรา 120 พนักงานอัยการจะยื่นฟ้องคดีใดได้นั้น จะต้องมีการไต่สวนในความผิดนั้นก่อน ดังนั้นหากไม่มีการสอบสวนโดยพนักงานอัยการสอบสวนผู้รับผิดชอบมาก่อนแล้ว ย่อมส่งผลกระทบต่ออำนาจฟ้องของพนักงานอัยการ ฉะนั้นกรณีนี้จึงมีหลักประกันในเบื้องต้นแล้วว่า คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องคดีนั้น น่าจะมีมูลเพียงพอที่ศาลจะสั่งประทับฟ้อง โดยไม่จำต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนก็ได้ตามมาตรา 162 อนุ 2 ค่ะ ข้อสำคัญที่ควรรู้นะคะ แม้ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลย หากศาลเห็นสมควรจะให้ไต่สวนมูลฟ้องก็ได้ เพราะกฎหมายให้เป็นดุลพินิจของศาล แต่ในทางปฏิบัติ คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลย มัก จะไม่มีการไต่สวนมูล ฟ้องอีกค่ะ
Not now, later.
อย่างไรก็ตามนะคะ ในชั้นตรวจฟ้องก่อนศาลประทับฟ้อง หากศาลเห็นว่าฟ้อง ไม่ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา
I still love you.
158 ศาลจะพิพากษายกฟ้องไปโดยไม่ไต่สวนมูลฟ้อง หรือศาลตรวจฟ้องแล้วเห็นว่า การกระทำของจำเลยไม่ปรากฏว่าเป็นความผิด พิพากษายกฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 185 ศาลไม่จำต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนก็ได้ตามฎีกา
I want to talk to you.
ที่
Not now, later.
No, now.
2757/2544 สรุปว่า หากศาลจะประทับฟ้อง ศาลต้องไต่สวนมูลฟ้องก่อนเสมอ
I still love you.
แต่หากศาลจะยกฟ้อง ศาลจะไต่สวนมูลฟ้องหรือไม่ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูมาตรา 165 กันนะคะ ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ การไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์นั้น จะต้องกระทำต่อหน้าจำเลยเสมอ แม้ศาลยังไม่ได้สั่งประทับฟ้องจำเลยที่ ถูกพนักงานอัยการ
I want to talk to you.
ฟ้อง
Not now, later.
ก็ตก อยู่ในฐานะเป็นจำเลยทันทีนับแต่ยื่นฟ้องค่ะ
No, now.
ในวันไต่สวนมูลฟ้องให้จำเลยมาหรือคุมตัวมา ศาล
I still love you.
พนักงานอัยการต้องนำตัวจำเลยมาศาลด้วยในวันไต่สวนมูลฟ้อง อาจนัดให้จำเลยมาเอง หรือให้เจ้าพนักงานตำรวจคุมตัวมาศาลตามหมายจับ เว้นแต่ในกรณีที่จำเลยถูกขังไว้ตามหมายขังพนักงานอัยการก็ไม่ต้องนำตัวจำเลยมา เพราะ ถือว่าจำเลยอยู่ในอำนาจ
I want to talk to you.
ศาลแล้ว
Not now, later.
No, now.
ต่อไปนะคะในชั้นไต่สวนมูลฟ้องค่ะ ในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยมีสิทธิ์ที่จะให้การต่อสู้คดีได้
I still love you.
เพราะตกอยู่ในฐานะเป็นจำเลยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดี มาตรา 165 วรรค 2 จำเลยมีสิทธิ์เพียงซักค้านพยานโจทก์ด้วยตนเอง หรืออาจจะตั้งทนายความเข้ามาซักค้านพยานโจทก์ก็ได้ เพราะตามมาตรา 165 วรรค 2 ไม่ได้ตัด
I want to talk to you.
สิทธิ์จำเลยในการที่
Not now, later.
No, now.
จำเลยจะมีทนายความเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ต่อไปนะคะ สิทธิของ จำเลยในการมีทนายความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องค่ะ
I still love you.
ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ก่อนเริ่มไต่สวนมูลฟ้อง ให้ศาลถามจำเลยเรื่องทนายความตามมาตรา 165/1 ก่อน หากจำเลยมีทนายความให้ดำเนินการตามมาตรา 165 วรรค 1 ต่อได้ทันที หากจำเลยไม่มีทนายความศาลต้องตั้งทนายความให้แก่จำเลย
I want to talk to you.
โดยไม่ต้อง คำนึง ว่า
Not now, later.
จำเลยจะต้องการทนายความหรือไม่
No, now.
เพราะเป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับให้จำเลยต้องมีทนายความเสมอ จำเลยจะสละสิทธิ์ในการมีทนายความไม่ได้ โดยศาลจะต้องพิจารณาตามลำดับดังต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีสองกรณีดังนี้นะคะ 1. จำเลยมีอายุไม่เกิน 18 ปี ในวันที่ถูกฟ้องให้ศาลตั้งทนายความให้จำเลยทันที โดยไม่ต้องคำนึงว่าจำเลยจะต้องการทนายความหรือไม่ จำเลยจะสละสิทธิ์ในการมีทนายความไม่ได้ค่ะ 2 นะคะ ถ้าจำเลยมีอายุเกิน 18 ปีแล้วให้ดูอัตราโทษที่โจทก์ฟ้องจำเลยดังนี้ค่ะ ถ้ามีอัตราโทษประหารชีวิตให้ศาลตั้งทนายความให้จำเลยทันทีตามมาตรา 165/1 วรรค 1 ค่ะ แต่ถ้าในคดีที่มีอัตราโทษจำคุก ศาลต้องถามความสมัครใจของจำเลยว่าต้องการตั้งทนายความหรือไม่ ถ้าจำเลยตอบว่าต้องการ ศาลก็ต้องตั้งทนายความให้ แต่ถ้าจำเลยตอบว่าไม่ต้องการ ศาลก็ไม่ต้องตั้งทนายความให้แก่จำเลย เพราะตามมาตรา 165/1 วรรค 2 จำเลยมีสิทธิสละสิทธิที่จะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐที่จัดทนายความให้ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นฎีกานะคะฎีกาของมาตรา 165 ค่ะฎีกาที่ 1189/1561 ค่ะในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์เมื่อยื่นฟ้องจำเลย โจทก์มีหน้าที่ต้องนำตัวจำเลยมาศาลพร้อมฟ้อง เมื่อศาลเชื่อว่าเป็นจำเลยจริงศาลจะอ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟัง และถามว่ากระทำความผิดจริงหรือไม่ ให้การต่อสู้อย่างไรบ้าง และดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไป แม้ข้อเท็จจริง รับฟังเป็นยุติว่าเจ้าพนักงานศาลรับฟ้องของโจทก์และให้บุคคลที่โจทก์อ้างว่าเป็นจำเลยลงลายมือชื่อ รับสำเนาคำฟ้องไปแล้ว แต่เมื่อศาลออกนั่งพิจารณาเพื่ออ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟัง กลับไม่ปรากฏตัวจำเลยอยู่ในห้องพิจารณาของศาลกรณีย่อมไม่อาจถือได้ว่าโจทก์นำตัวจำเลยมาศาลขณะฟ้อง จึงไม่ชอบที่ศาลจะประทับฟ้องไว้ค่ะ แหล่งที่มานะคะก็จะเป็นหนังสือกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ กับสถาบันเตียวกฎหมายโอมลอค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ